ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในป่าแล้ว ใช่แล้ว เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในป่านี้กัน ซึ่งป่านี้อุดมสมบูรณ์มากๆ หวังว่านะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเอาอาวุธมาก่อน แต่ว่าเราไม่ได้พกอาวุธมาเลยอะ เราต้องทำไงดี โอมพระเจ้าจงส่งอาวุธมาเถิด ว้าว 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 หัว ไม่ โอ้ my god พระเจ้ามีจริง อย่า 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 โอเค แล้วเราก็ไปล่าสัตว์กันเลย แล้วว่า แต่ว่าเราจะไปล่าสัตว์ที่ไหนดี เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ นั่นมันหมีนี่หว่า ได้เวลาอาหารมื้อเย็นแล้ว ทีแม่งชั่ว เฮือก โอ้ เราทำเสร็จแล้ว โอ้โห อู้ ตัวนั้นมันเหี้ยอะไรวะน่ะ ตัวโคตรใหญ่ เหี้ย ปัตตพิม ปัตตพิม พิม เยี่ย ฉันคือผู้พิทักษ์ป่าแห่งป่า ใช่แล้ว มึงฆ่าสัตว์ มึงผิดกฎหมาย ผิดศีลด้วย มึงรู้จักศีลข้อ 2 ไหม เอ้ย เดี๋ยว ข้อ 1 นี่หว่า มึงรู้จักศีลข้อ 1 ไหม ศีลข้อ 1 เขาบอกว่าไง ห้ามฆ่าสัตว์ เข้าใจ ไอ้สัตว์ เฮ้ย แล้วมันทำไมวะ ฆ่าสัตว์แล้วมันทำไม ฮะ มันจะฆ่ากูไม่เห็นหรือไงฮะ โดนตบแม่ง อ้าว อ้าว ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เหยียบแม่งเลย กูเดด กูเดด กูตายแล้ว อ้าว บ้า แบลแน่แน่ แน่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  วาดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย